ว ไม่รู้ว่าร้องได้ยังไงนะ เพราะว่า ค่อยไม่ได้ฟังใช่ไหม แต่ แต่ร้องแบบในความรู้สึกนึกคิดเอา ได้ฟังก็ได้ฟังผ่านๆเผินๆได้ฟังจาก พี่อะไรนะ พี่อีหยังสักอย่างก็จื้อบ่ได้ จำไม่ได้แล้ว พี่อะไรอ่ะ ที่ร้องเพลงนี้น่ะ ไปจื้อเล่าบ่ได้เล่าชื่อหยัง แล้วก็อยากให้เป็นจริงนะ อนุสรณ์ไปนอนได้แล้ว ได้แต่เห่าเครื่องบิน <laughs> ก็หลงแล้วสิ เจ้าบ่แม่นผู้บ่าวข่อย เจ้าบ่แม่นผู้บ่าวข่อย อย่าบอกไผเด้อเบอร์โทรอ้าย ก็หลงแล้วสิ เอาอยากฟังเพลงอะไรต่อ เมื่อกี้เนี่ย นึกอยากร้องมันก็ร้องเอาเอง นึกอยากสิฮ้องมันก็ฮ้องนะ ร้องแล้วก็รู้สึกว่าอยากร้อง ร้องแบบจินตนาการของตัวเอง คนไกลเบอร์เก่า ขอยืนเคียงข้าง เอาอยากให้ร้องเพลงอะไรขอขึ้นมาได้นะคะ เป็นตัวอย่างที่ดี เพลงไหนที่ร้องไปแล้วมันเข้ากินอกกินใจในตัว <laughs> มันรู้สึกว่ามันอยากร้องนะ เพิ่นบ่แม่นผู้สาวเฮา เพิ่นบ่แม่นผู้บ่าวเฮา มักอ้ายผิดบ่ ตามใจแม่เจ้าเถิดน้อง เดี๋ยวหาเพลงที่อยากแบบว่า ฟีลที่อยากจะร้องอะนะ อันยังค่อยสิม่วนค่อยว่า เดี๋ยวหาโพยก่อน เนี่ยโพยที่เคยเขียนไว้ เขียนไว้ที่ ที่เราอยาก ที่เราร้องอะนะ ที่เราเคยร้องมา ร้องมาแบบที่บ่เคยฟังอะค่ะ แต่ว่าร้องแบบ ร้องเป็น ร้องเป็นของตัวเอง ร้อง ร้องตามจินตนาการของเจ้าของ เพลงนี้ สมน้ำหน้าขุนแผนนี่มีมาไป สมน้ำหน้าขุนแผน จำไม่ได้ เพลงนี้ร้องหรือยัง ร้องเพลงตามจินตนาการตัวเอง ไม่ได้ร้องคือเพิ่นเด้ ร้องเอาเอง ร้องมั่ว แล้วใครจะมาเป็นผู้บ่าว ไม่รู้ อยู่แบบนี้ก็ดีแล้ว เดี๋ยวขอฟังก่อนว่าเขาร้องยังไง ไม่ได้ร้องนาน โอเค จำได้แล้ว จำได้แล้ว